สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราก็กลับมาในเกม ARBS กันแล้วนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่าเกมนี้โอ้โหผมไม่ได้เล่นอย่างยาวนานนะฮะนะเนื่องจากผมไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับจนกระทั่งผมได้ mod มานะครับซึ่งก็บอกเลยว่าโอ้โห นี่มันคอลเลกชันพวกเรากองทัพเผ่า แคเมล่าทั้งหมดเลยนี่หว่านะครับนะโอ้โหดูดิไม่ว่าจะเป็นอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันเหมือนคิริโตะเวอร์ชันนักรบเลยนี่หว่านะครับแล้วก็โอ้โห Camera Woman แล้วก็ Cameraman เวอร์ชันธรรมดานะฮะโอ้โหแล้วก็ไอ้บอดี้เลเซอร์แล้วก็คิริโตะเวอร์ชันยังถือที่ดูดซ่วมอันเดียวนะครับแล้วก็หัวหน้าใหญ่สุดเลย Camera Titan อันนี้ยังเป็นเวอร์ชันแบบแรกๆอยู่เลยนะฮะมาดูกันนะครับว่าพวกนี้จะโหดขนาดไหนไปดูกันซึ่งกองทัพแรกนะครับผมอยากให้มันเจอลิงก่อนเลยว่ะดูนี่จะเป็นยังไงนะครับวู้รู้พลังโอ้โหพวกเราจัดการมันโอ้โหดูแต่ละตัวนะครับอุ้ย พลังเลเซอร์นี่โคตรสวยเลยนะครับยิงจิ้วจิ้วตายตายตายและไอ้บอสนี่ทำอะไรได้นะครับเนาะข้าคือ Titan Camera ข้าไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นปล่อยให้ลูกน้องสู้กันเองละกันนะครับนี่ดูดิดูดิอุ้ยคิริโตะคิริโตะบอกนี่แน่ไม้ดูดซ่วม <laughs> ไม้ดูดซ่วมฟาดไปโอ้โหดูแต่ละตัวดูดิโอ้โหพลังโคตรเจ๋งไปแล้วพวกเราสู้เพื่อ หัวหน้าไททันของเราไป โอ้โหเลเซอร์อย่างแรงนะครับจี้เข้าไป เพราะฉะนั้นนะครับนะผมว่ามันต้องเจอกับโอ้กอริลลาแบบครบเซตนะครับไม่ว่าจะเป็นกอเทพเจ้าโกยเน่ากอริลลาเวอร์ชันวูล์ฟเวอรีนนะครับแล้วก็โอ้ข้าใส่ชุดเกราะแล้วตะกี้ข้าไม่ได้ใส่เตี่ยอะไรเลยโอเคมาดูกันจะเป็นยังไงเอาละพวกเราลุยมันปีนาโป นี่ยิงเข้าไปตูมเอาแล้วเว้ยเอาแล้วโอ้โหแต่รู้สึกพวกกอริลลาจะไม่ค่อยเห็นมันนะทำไมถึงไม่เห็นนะไม่เข้าใจนะครับนะโอ้ตีตีเข้าไปว้าลังแกเขาไม่มีทางสู้อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยอุ้ยโอ้ปล่อยพลังจากหน้าอกนะครับนะ Titan Camera เรา โคตรเจ๋งนะครับเอาเลยเว้ยกอริลลาเว้ยมาแล้วเว้ยโอ้เขาจะจัดการแกนี่เนี่ยอ้าวพลังมันแรงเกินไปว่ะแพ้ว่ะนะครับโอ้โหเอาละครับต่อมานะครับนะโอ้โหพวก Titan Camera นะครับจะต้องเจอกับพวกเราคือเมกาโลดอนพวกแกจะมายึดไข่ของเราใช่ไหมซึ่งตอนนี้พวกเรากำลังฟักไข่กูโคตรงงเลยฉลามบ้าอะไรแม่งออกลูกเป็นไข่วะเอาละลุยพวกเราไปแล้วฆ่ามันโอ้โหฆ่ามันอะไรเนี่ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงไปยุ่งอะไรกับปลาแซลมอนเนี่ยเอาโดนแดกแล้วปลาแซลมอน เอาละพวกเราโอ้ไม่นะโอ้มันฆ่าลูกเราไม่ ทำไมลูกออกมาเป็นเอเลี่ยนวะเนี่ย เมกาโลดอนมึงไม่สนใจลูกมึงแล้วเหรอเอ้าหมายความว่ายังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เอาซะงั้นนะครับโอ้โหพวกนี้บอกโอ้พวกเราจัดการลูกไอ้พวกเมกาโลดอนซะแล้วดูแล้วเนี่ยลูกมันเหมือนไม่ใช่ลูกมันเลยนะเนี่ยตัวไม่เหมือนเมกาโลดอนสักนิดนะครับสรุปแล้วไอ้พวกนี้นะครับเมกาโลดอนมันอาจจะดูแลลูกเอเลี่ยนมาโดยตลอดก็ได้นะฮะอะไรวะเนี่ยเกมโอ้เอาล่ะพวกเรา จัดการมัน ตายนะครับตายโคตรง่ายเลยเมกาโลดอนเอาแล้วพวกนี้มึงโดนตก map กันทำไมเนี่ยเอ้าเฮ้ย แฮ่เอาละคราวนี้ข้าจะไม่ยอมแพ้พวกแกอีกต่อไปแล้วไอ้พวกโง่เพราะว่าข้าเอากองทัพอควาเรียมมาด้วยขนมาจากพิพิธภัณฑ์เลยไปพวกเราลุยมันนะครับนะโอ้โหแม่งเจอกับปลาช่อนด้วยเอ้ยไม่ใช่ปลาปิเรนย่านะครับไปฟันมันโอ้โหเมกาโลดอนโดนไอ้แคมเมล่าฟันดอกเดียวนะครับเป็นง่อยเลยนะฮะโอ้โหสู้ยากสู้ยากดูพวกนี้ดักพวกเรามีเลเซอร์เราสามารถจัดการพวกมันด้วยการจี่เข้าไปพวกมันก็ตายแล้วโอ้ทำไมพวกนี้มันกระจอกจริงๆเลยดูดิโอ้โหเรียบร้อยนะครับปลาปิเรนย่ามึงโดนเอาไปทอดเกรียมแน่นอนนะฮะโอ้จบนะครับไอเลเซอร์นี้ก็ยิงปิ้วตูมดอกเดียวตูมตายนะฮะ แถมยังอาวุธสีสวยอีกต่างหากนะครับนี่ฟาดไปฟาดไปมึงฟาดอะไรอยู่วะเนี่ยฟาดปลาปิรันย่าดูนะครับนะดูปลาปิรันย่าตัวนี้ดิ กูเจอกับตัวบ้าอะไรอยู่วะเนี่ยทำไมปลาพวกนี้มันไม่ค่อยสู้เลยอ่ะไม่เข้าใจว่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมต่อมาผมจะเอาตัวละครที่เป็นเวิร์กช็อปนะครับนั้นนั่นก็คือ ข้าคือ Chainsaw Man เวอร์ชัน T-Rex นะครับ แล้วก็ Machine Camera นะฮะเอาล่ะท่านผู้ชมไปแล้วพวกเราไปฆ่าไอ้พวกเดี๋ยวก่อนนะโอ้ยนี่มันไอ้พวกก๊อปเกรดเอนี่หว่านะครับ <laughs> ผมว่าไอ้พวก mod สู้ไม่ได้แน่ๆเลยว่ะดูดิถึงแม้อาวุธจะเท่กว่านะครับนะแต่ไอ้พวก เวิร์กช็อปเนี่ยมันจะตีแรงกว่าอยู่แล้วนะครับโอ้โหตายดูไอ้นี่ดิยิงเข้าไป รู้สึกยิงมันไม่เข้าเลยว่ะพวกรู้สึกว่าพวกนี้มันจะฆ่าไม่ตายดูสิฉันอุตส่าห์ยิงมันอยู่ด้านหลังยิงอาวุธมันไม่เข้าเลยตัวมันมีแต่เหล็กนะครับ ส่วนตัวพวกเราคือ mod จริงๆที่มีเนื้อหนังนะฮะส่วนมากไอ้พวกนี้มันไม่ทำอะไรนะมันแค่จะเหยียบนะครับแล้วก็ตายนะครับดูดิไอ้บอดี้บอกโอ้เลเซอร์อ้าวกูยืนอยู่เฉยๆกูก็ตายแล้ว ฉันเพิ่งมีเกมฉายเดี่ยวของฉันไป แล้วดูสิว่าพวกแกจะสู้ฉันได้หรือเปล่าว่าคราวนี้ตัวฉันโคตรใหญ่นะครับโอ้โหแม่งใหญ่กว่าแคมราไททันอีกนะเนี่ยนะฮะเอาล่ะพุ่งเข้ามาเลยขอแบบเบิ่มๆว้า เดินชนโอ้โหมันไม่สนใจใครเลยว่ะ เอายังไงยังไงว้าว้า ไอ้พวกโง่แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ย ว้าฮ่าเย้เฮ้โอ้โหเหยียบให้เละเอากลิ้งกลิ้งนะครับโอ้โหรู้สึกว่าทำไมมันแข็งแรงจังเลยวะไอ้ตัวนี้ เอายังไงตายบ่โอ้พวกแกยิงเลเซอร์อ้าวใส่ฉันไม่เข้าหรอก โอ้ทำไมฉันมาอยู่ในเกมนี้ไอ้ข่อยต้องเอาฉันเป็นตัวกากเสมอเลย เอาล่ะพวกเราคือกองทัพสปาร์ตันพวกเราจะไม่ยอมให้พวกเอาอีกแล้วลืมใส่บอทโอ้แกเป็นตัวเบอร์อะไรโอ้กลับมาแล้วโอเคเราจะไม่ยอมให้พวกเราเคเมล่าพวกนี้มายึดเมืองเราหรอกเว้ยโอเคโจมตีสปาร์ตัน โอ้โหโอ้โหนะครับไอ้พวกนี้บอกเฮ้พวกเราคือนักรบบางระจันเอ้า พวกเราทำอะไรสักอย่างเร็วยืนให้มันตีแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย โอ้โหตายตายพวกเราโยนโล่ใส่บอลเร็วพวกเราคืออะคิลิสนะเว้ยดูดิโหอาวุธมันล้ำเกินไปอะไอ้พวกแคเมล่าดูดิดูดิไอ้ไททันแคเมล่าแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยดูดิ
ฉันปล่อยให้ลูกน้องฉันจัดการเองดีกว่า ไอ้พวกนี้มันกระจอกดูสิ
โอ้โหตัวละครนี้มึงโยนค้อนได้ด้วยเหรอไงวะเนี่ยโอ้โหโยนอย่างกับ เขาเรียกว่าอะไรค้อนกัปตันอเมริกานะครับ <laughs> ไม่ใช่ค้อนแห่งทอนะฮะดูดิโอ้ตายตายโอ้พวกเราแก๊งปีนาโปจัดการมันพวกเราจะแพ้แบบนี้ไม่ได้นะเว้ยโอ้โหดูดิพวกเรายืนให้มันตีเล่นๆอย่างนี้ไม่ได้นะคนป่าทำอะไรสักอย่างแอะตายคนป่ากู เอ็มเออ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  คนป่ายิงมันยิงมันจิ้วจิ้วแอะตาย คนป่ากากเกินไปอ่ะโอ้ไปสู้มันเลยเอาละนะผู้ชมนะครับต่อมานะครับโอ้โหได้มีสมาชิกใหม่นั่นก็คือพ่อหนุ่มแคเมล่าถือปืนกลนะฮะแล้วก็โอ้โหข้าอัปเกรดใหม่แล้วคราวนี้อาวุธของข้าเป็น Cybernetic Blossom Toxic กูพูดเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอเคเอาล่ะแต่ที่รู้อาวุธข้าจะแรงกว่าเดิมซึ่งตอนนี้นะครับเหล่าพวกแคเมล่าเจองานหยาบแล้วว่านั่นก็คือพวกเหล่าแมลงนะครับนะซึ่งพวกเหล่าแมลงนี่มีความสามารถก็คือสามารถทำให้ระบบการทำงานของสิ่งมีชีวิตติดพิษได้นะฮะนั่นแปลว่าไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งขนาดไหนคุณติดพิษคุณก็ตายเอาเราพวกเราไม่ต้องห่วงเรามีสมาชิกใหม่แล้ว ไอ้บอดี้จะยิงปืนกลให้กับเราโอเคเอาล่ะรุยปีนาโป ระวังด้วยบทพวกนี้ตัวมันใหญ่มากนะครับ นี่ไม่ต้องห่วงครับผมเด็กใหม่ผมจะพิสูจน์ให้กับทุกคนดูว่าผมนั้นโหดมากนี่ยิงปืนกลใส่มันพวก ส่วนเป็นไงนะครับนะไททันแคเมล่าร่างใหม่นี่ปล่อยเลเซอร์ได้แล้วจากนั้นอยากรู้อาวุธมันน่ะปล่อยพลังสารพิษแล้วเข้าโชว์หน่อยโชว์ของหน่อย
โอ้ฉันจะไม่โชว์อะไรง่ายๆหรอกเว้ย
นะครับส่วนอ้าวนะครับ เด็กใหม่กูโดนลมกินตายนะครับเนื่องจาก show off มากเกินไปโดนฝูงแมลงลุมกินนะครับโอ้เอาละพวกเราจัดการมาได้ไม่ว่ายังไงพวกเราจะต้องชนะแมลงโง่ๆพวกนี้โอ้แล้วเข้านะครับชนะปะเนี่ยนะฮะเลเซอร์ยิงเข้าไปจิ้วจิ้วโอ้ยหยังกัดหลังกูมาโอ้ยหยังกัดหลังกูโอ้ยอย่ามายุ่งนะเว้ยพวกแมลงสาบกับต่อยนะฮะ ตายเรียบร้อยนะครับโอ้โห
โอ้นี่
โอ้ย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 มันเหมือนใช้พลัง toxic แล้วว่ะนี่ เป็นเลเซอร์นะครับนะเป็นเลเซอร์สารพิษเหรอนะฮะโอเคเอาละอีกนิดเดียวมันจะตายหมดแล้วแล้วเข้าไอ้พวกแมลงนี่มันบินได้นะครับ น่าจะชนะแล้วแหละนะครับดูทรง เอาละท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับนะเหล่าแคเมล่านะครับก็ได้อัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับได้ไททัน อีกตัวหนึ่งชื่อว่าโซดาไททันนะครับจากมิติอื่นนะฮะ
โอ้สวัสดีครับผมคือโซน่าไททัน ผมพร้อมที่จะรับใช้แคเมล่าแล้วครับ
แล้วก็หุ่นยนต์ automatic นะครับนะของแคเมล่านะครับอีก3ตัวผมคิดว่าคราวนี้นะครับเหล่าแคเมล่าน่าจะไม่แพ้อะไรแล้วแหละ
โอ้ ไม่แพ้อย่างนั้นเหรอแกดูถูกฉันเกินไป พวกเราคือไดโนเสาร์สัตว์กินพืชพวกเราจะไม่ยอมให้แกมาลุกลานเราไปแล้วเข้า
เอานะครับเอายังไงสัตว์กินพืชดีจำได้ไหมครับนะเจ้าเฟดดี้นะครับนะฉันจะเอาแกไปทำเนื้อ <laughs> เนื้อหนังมังกรเทศกูพูดอะไรโอ้
โอ้ไม่หัวหน้าเราตายแล้ว
โคตรกากแล้วไอ้โซน่ามึงยืนนิ่งทำไมวะเนี่ย
โอ้ผมใช้การสั่งจิตนะครับเพราะพลังของผมคือโซน่าครับ
เอาซะงั้นนะครับแล้วไอ้พวกนี้คือยังไงมึงยืนนิ่งทำไมเอาเฮ้ยเด็กใหม่ทำไมมันยืนนิ่งหมดทุกตัววะเนี่ยเอา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ้อโอ้โหพวกเราชิบหายแล้วโอ้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราวะเนี่ยยิงมันปีดาโป ฆ่าสัตว์กินพืชทุกตัวอย่าให้มันเหลือรอดไปทำข้าวเหนียว โอ้ยแพ้อีกแล้วนะครับ เอาละท่านผู้ชมต่อมานะครับโอ้โหเจอกับพวกมังกรเว้ยเฮ้ยโอ้พวกเราคือแก๊งมังกรเผ่าแฟนตาซีดูสิมีมิโนทอร์ด้วยแล้วก็อย่าลืม
อาสีมาสมาตนตาอิโนนาอินากอนดาอินานาโกนากอนดา
นี่ตบตูด <laughs> โอเคเอาล่ะซึ่งเผ่าแคเบล่าก็ได้อัปเกรดตัวละครมาใหม่นะครับซึ่งนั่นก็คือ รถแคเบล่าเวอร์ชันอัปเกรดเอาล่ะมาดูกันว่าใครเป็นเผ่าชนะโอ้โห มังกรดูมันพ่นไฟดิมันเผาจนโอ้โหแม่งเห็นควันไปหมดเลยนะครับดูซิว่าใครชนะนี่เด็กใหม่พิสูจน์แล้วโอ้ผมโดนดึงครับช่วยด้วยไอ้โบมังกรบ้านี่นะครับนี่โอ้โหโซล่าดูโซล่าดิโซล่ามันปล่อยขึ้นพลังของมันนะฮะออกมาจากหน้าอกนะฮะนี่ เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย ส่วนรถคันใหม่ของเราก็ปล่อยเลเซอร์เอา แล้วเข้าทำได้สักอย่างแล้วตอนนี้พวกอาซีมาสามาต้นตับมันเต็มไปหมดเลย
โอ้พวกเราแก๊งใจเกเร อาสีมาสมาตนตาอินาอินากอนดาโอ้โอ้โอ้ตาย
นะครับเรียบร้อยแกล้งหัวเหม่งนะครับไซตามะเวอร์ชันพี่โต
โอ้แล้วต่อมาพวกแกจะต้องเจอตัวละครแบบฉันเพราะว่าฉันมีไซเลนเฮดฮ่าฮ่าฮ่ามาเป็นลูกน้องนั่นก็คือ
บักสเกิร์ตนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับนะกับลูกน้องโคซาร็อกนะครับที่เป็นโอ้โหมีเวอร์ชั่นผู้หญิงด้วยแล้วก็เวอร์ชั่นหน้าเละนะฮะ
ดูสิว่าแกจะสู้ฉันได้หรือเปล่าถ้าฉันมีไซเลนเฮดไอ้พวกแคเมล่าหน้าโง่อะ
เอาอีกแล้วกูลืมใส่บอลอีกแล้ว
โอ้เอาล่ะไซเลนเฮดจัดการโอ้ฮ่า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 ทำให้มันหัวแตกซะ
นะครับโอ้ย
เอาเร็วพวกเราจัดการไซเลนเฮด
โอ้ยดูดิดินี่ฟาดไปตีมันตีมันไททันแคเมล่านายคือตัวเอกของเรื่องนี้นะครับโอ้โหไซเลนเฮดแม่งโอ้ตายมึงตาย โอ้ดูดิไอ้พวกนี้บอกพวกเราผีหัวขาดเอาหัวไปให้มันกินเร็วเอ้ยไม่ใช่เอาหัวไปฆ่ามันนะครับ โอ้ดูโซน่านะครับปล่อยขึ้นโอ้โหตายไอ้พวกนี้พวกเราพอปีศาจพวกเราตายแน่ๆเลยว่ะดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดดูสิโยนของใส่มันยังไม่เข้าเลยนี่แน่โอ้โยนใส่เพื่อนตัวเองเอาสู้มันสู้มันสู้ให้ได้สู้ให้ได้นะครับรู้สึกว่าจะไม่สู้ โอ้โหแพ้ราบคาบเหมือนเดิมโอ้ชีวิต เอาท่านผู้ชมนะครับแล้วจบกันไปที่หัวหน้าไททันแคเมล่าทั้งสองตัวนะครับทะเลาะกัน
เจ้าแคเมล่าฉันว่าแกน่ะควรให้ฉันเป็นหัวหน้านะเพราะว่าฉันน่ะมีพลังโซน่าคลื่นที่แรงกว่าแกมากไม่ฉันไม่ให้แกเป็นหรอกเพราะว่าฉันน่ะก็มีปืนสารพิษของฉันและฉันก็เป็นหัวหน้าก่อนแกแกจะมากบฏกับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยฉันอุตส่าห์เรียกแกมาจากมิติอื่นแกควรจะขอบคุณฉัน
อย่างนั้นเราคงต้องไฟกันแล้วแหละ
เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมมาดูกันนะครับว่าสองตอนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง1 2เริ่ม มาเจอกัน มาเจอกันนี่เอาละเว้ยพลังโซน่านะครับต่างคนต่างปล่อยเว้ยเฮ้ย โอ้ยอ่ะเอาอ่ะ เอ้ยเอาใครชนะ เอาตายคู่ เอาเฮ้ย มึงตายคู่แบบนี้ไม่ได้นะเอาแล้วจะจบยังไงวะเนี่ยอ่ะเอาเป็นว่าจบแบบนี้เลยแล้วกันนะครับนะตายคู่โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย